ทักทายสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ริสาเองนะคะ วันนี้ริสาจะกลับมาทำคลิปอีกครั้ง โดยวันนี้จะมาเปิดโปรเจกต์ใหม่ที่ริสาได้คิดมาสักพักแล้วนะคะ นั่นก็คือเต้นอันนี้ก็คือน้องหินนะคะ ที่ริสาได้เลือกมาวันนี้ใช่ค่ะ หัวข้อโปรเจกต์ใหม่ของริสานั่นก็คือ Random Stone for You นั่นเอง เป็นโปรเจกต์ใหม่ของริสาที่ที่ริสาตั้งใจทำนะคะ โดยโปรเจกต์นี้นะคะจะเป็นการสุ่มหินนั่นเอง โดยจะเป็นหินที่ริสาเลือกมาทั้งหมด หก หินนั่นก็คืออ่าอย่างเซตนี้เนาะก็จะมี หก หินได้แก่เอ่อ Strawberry Quartz นะคะ Kunzite Green Aventurine สัญลักษณ์รูปอัง ไหมดำหรือ Black Tourmaline Moss Agate และ Aquamarine นั่นเองค่ะ โดย Random Stone for You รอบนี้จะเป็นหัวข้อก็คือ การเริ่มต้นของคุณ ไม่ว่าวันนี้คุณจะคิดอะไรอยู่กันแล้วแต่เรื่องอะไรก็ตามที่คุณคิด จะเกิดขึ้น อ่า โดยหลักๆนะคะริสาจะใช้ด้วยกัน สาม อย่าง นั่นก็คือลูกเต๋าทำนายดวง หินที่ริสาสุ่มมาด้วยกันทั้งหมด หก ลูก หก ความหมาย แล้วก็เอ่อเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ริสารู้สึกว่าน้องหินเขาอยากสื่อสารกับคุณนะคะ ที่เขาเห็นคลิปในวันนี้ แล้วก็จะสุ่มมาหนึ่งลูกหินโดยการใช้กล่องนั่นเองค่ะ จะเป็นการสุ่มแบบว่าไม่ได้ไม่ได้แบบว่าทำการแบบเอ่อล็อกมงแต่อย่างใด แล้วก็จะปิดท้ายด้วยการใช้ไพ่ Oracle นั่นเองอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะสำหรับเอ่อ Random Stone for you ริสาจะขออนุญาตทำการเอาน้องหินนะคะ ทั้งหมด หก รูป หก ความหมายนี้เนาะใส่ในกล่องนี้แล้วทำการสุ่มนะคะอ่ะขอเขย่าก่อนเนาะตื่นเต้นอะแล้วจะทำการทอยลูกเต๋านะคะ หลังจากที่เอ่อเปิดสุ่มน้องหินได้หนึ่งลูกแล้วเนาะอ่ะอันนี้เป็นการดูแบบเช็ค เอเนอจี้ คุณนะคะ มาดูซิว่าการเริ่มต้นของคุณไม่ว่าวันนี้คุณจะคิดเรื่องอะไรอยู่ จะเกิดขึ้นยังไงอ่ะพี่สาวขออนุญาตทำการสุ่มนะคะ ขอหยิบมาหนึ่งหินเนาะอืมได้แล้วโอ้น้องตัวนี้น้องคนนี้นะคะ มีชื่อว่าคุณไซนะคะ น้องคุณไซอ่ะบอกความหมายก่อนพี่สาวมองว่าวันนี้คนที่เข้ามาดูคลิปเอ่อ Random Stone for you หัวข้อการเริ่มต้นของคุณไม่ว่าคุณจะคิดอะไรก็แล้วแต่จะเกิดขึ้นเมื่อพี่สาวมองว่าหินคุณไซมันเป็นหินในเรื่องของเสน่ห์การดึงดูดและการเยียวยารวมไปถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง หลายๆคนที่เข้ามาเห็นคลิปในวันนี้พี่สาวมองว่าคุณอาจจะกำลังเผชิญกับสิ่งอะไรใหม่ๆ หรือคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่คุณไม่ทันตั้งตัว อาจจะเป็นในเรื่องงานที่คุณกำลังจะเปลี่ยนงาน อาจจะเป็นในเรื่องของการเรียนที่หลายๆคนในนี้อาจจะแบบรอการประกาศผลก็ดี เอ่อสอบชิงทุนก็ดี หรือการที่เรากำลังยื่นเรื่องที่กำลังจะจบก็ดี หรือถ้าในเรื่องความรักริสามองว่าคนที่เข้ามาเห็นคลิปในวันนี้ คุณในตอนนี้ไม่ได้อยู่ในสถานะที่โสดอ่ะคือคุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ด้วยแบบ เอ่อมีคนคุย มีคนที่ชัดเจนอยู่ หรือคุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่แบบเป็น friend with benefit หรืออาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ว่าด้วยแบบ มันมันมีความที่เหมือนจะชัดเจน แต่ก็ยังไม่ได้รับการสานสัมพันธ์หรือเลื่อนขั้นเลื่อนสถานะตำแหน่งเนาะ ส่วนในเรื่องของการเดินทาง มีใครบางคนกำลังจะเดินทางกระทันหันกระทันชิดหรือเปล่า ส่วนในเรื่องของอีกเรื่องนึงที่สาเห็นเลยนั่นก็คือในเรื่องของการเงินอ่ากำลังมีการเงินดีๆเข้ามานะสำหรับนี่คือความหมายของเอ่อน้องหิน คุณไซนะคะ ทีนี้ มาดูซิว่าน้องลูกเต๋าทำนายดวงเนี่ยเขาจะบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับหินอีก อ่ะ อู้ ว้าว ดาวพลูโตอ่ะตรงกับน้องคุณไซเลยก็คือเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงเนาะดาวพลูโตตอนนี้ลิสามองว่ามันเป็นดาวแห่งการจบซิการเปลี่ยนผ่านและการเปิดเผยไม่แน่นะคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้คุณอาจจะกำลังรออะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าและใช่ค่ะโอ้ ราศีลัคนา กรกฎ Cancer ธาตุน้ำอ่าคนที่เข้ามาเห็นคลิปนี้คุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเดือน ที่เกี่ยวข้องกับน้ำไม่ว่าจะเป็นเดือนมีนาคมกรกฎาคมพฤศจิกายนอาจจะเป็นเดือนเกิดคุณเดือนที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณหรืออาจจะมีความสำคัญอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณและก็ใช่ค่ะเลขสี่ สี่วันสี่สัปดาห์สี่นาทีเลขสี่เป็นเลขของเกี่ยวข้องกับนางฟ้านะใครที่เชื่อเรื่อง Angel Number ลิสาบอกเลยเลยว่าในลูกเต๋าทั้งหมดแล้วก็หินคุณไซเนี้ยมันมีความเกี่ยวข้องกับช่วงเวลาของคุณไม่ว่าการเริ่มต้นของคุณไม่ว่าวันนี้คุณจะคิดเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันจะเกิดขึ้นเมื่อมันจะเกิดขึ้นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเดือนที่ลิสาว่านั่นก็คือช่วงเดือนมีนาคมกรกฎาคม และเดือนพฤศจิกายนถ้าเอาแบบใกล้ชัดสุดเลยลิสามองว่า แบบที่รู้สึกว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนคุณจริงๆอ่ะคือเริ่มต้นแบบเริ่มต้นจะเปลี่ยนอ่ะหรือจะได้สะสางเพราะดูดาวพลูโตเนาะลิสามองว่าช่วงมีนาคม อืมแต่ถ้าเอาแบบว่าโอ้แบบเปลี่ยนจาก หลังมือเป็นหน้ามืออะลิสามองว่าช่วงพฤศจิกายนหรือใครที่เข้ามาเห็นคลิปนี้คุณอาจจะมีราศีลัคนากรกฎหรือมีมีนกับพิจิกได้ด้วยเหมือนกันเนาะเลขสี่ลิสามองว่าอาจจะมีเกี่ยวข้องกับราศีลัคนาเมษได้เหมือนกันเพราะว่าเลขสี่ลิสานึกถึงเดือนเมษายนก็คือราศีเมษนะคะอ่ะทีนี้มาดูต่อซิว่าไพ่ เอ่อ Oracle เนี่ยเขาอยากจะเพิ่มเติมอะไรกับคุณเดี๋ยวลิสาจะลองทำการสุ่มมาหนึ่งใบเนาะไหนดูซิว่าการเริ่มต้นของคุณจะเกิดขึ้นเมื่อ ยังไงต่ออ่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหม อ่ะได้มาแล้วหนึ่งใบ อืม โอ้ ริสามองว่า ใครอ่ะเพิ่มเติมนิดนึงใครในตอนนี้คุณกำลังรอในเรื่องของการสะสางอ่ะริสาแอบรู้สึกว่าอีกไม่นานถ้าคุณรอในเรื่องของการสะสางหรือเคลียร์อะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการโอกาสการเปลี่ยนแม่โอขอไปค่ะโอกาสการเปลี่ยนงานริสามองว่าเกี่ยวข้องกับเนี่ยดูสิตั้งแต่หินลูกเต๋าแล้วก็หน้าไพ่ไม่มีอะไรบังเอิญเลยอ่ะริสามองว่าเรื่องเนี้ยมันจะมีในเรื่องของการเจรจาการสะสางและที่สำคัญคือคุณต้องเชื่อคุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองริสาแอบรู้สึกว่าหินคุณไซที่คุณได้วันนี้หรือที่สะสมได้วันนี้หรือน้องหินลูกเต๋าหรืออะไรก็แล้วแต่หรือหน้าไพ่มาวันนี้คือการเริ่มต้นของคุณจะเกิดขึ้นเมื่ออีกเรื่องนึงเลยคือเมื่อคุณ เลือกที่จะเผชิญด้วยเหมือนกันเพราะริสามองว่าดาวพลูโตมันเป็นดาวแห่งการจบสิ้นในขณะเดียวกันมันก็คือการเปิดเผยแน่นอนว่าดาวพลูโตเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ใต้ลึกอะแล้วพอมันมีธาตุน้ำใช่ไหมธาตุน้ำมันคือแบบให้นึกถึงทะเลค่ะอ๋อริสาลองบอกไปว่าคนที่มีความเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำอีกอย่างหนึ่งหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับเดือนธาตุน้ำมีอันนึงคือคุณเป็นคนที่ชอบรักความสงบชอบเจรจาชอบที่จะ อยู่แบบสันโดษเป็นคนมีเพื่อนฝูงนะแต่ชอบอยู่แบบสันโดษหรือถ้าจะเลือกคบเพื่อนก็จะขอคบเฉพาะคนที่เราไว้วางใจด้วยเหมือนกันอ่ะทีนี้ถามว่าการเริ่มต้นของคุณจะเกิดขึ้นเมื่อเพิ่มเติมจากหน้าไพ่ที่สามองเลยว่าเนี่ยแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับธาตุน้ำด้วยที่สาแอบรู้สึกว่าเดือนสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับคุณเลยนะไอการเริ่มต้นไม่ว่าคุณจะคิดอะไรก็แล้วแต่จะเกิดขึ้นเมื่อเกิดด้วยกันสามช่วงคือมีนา กรกฎาและก็พฤศจิกาแต่ได้สายรู้สึกได้เลยว่าจุดเปลี่ยนสำคัญจริงๆอะช่วงเดือนกรกฎาใครที่มีราศีลัคนากรกฎ Cancer อยู่เนี่ยโอ้คุณจะรับรู้ได้เลยว่ามันเริ่มมาแล้วค่ะ <laughs> มันเริ่มมาแล้วค่ะฉะนั้นที่สาบอกได้เลยว่าเรื่องที่คุณเอ่อการเริ่มต้น ของคุณเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อเมื่อคุณเผชิญเมื่อบางสิ่งบางอย่างมันเข้ามาคุณจะต้องเผชิญกับมันให้ได้ ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์เอ่ยเรื่องหน้าที่การงานโอกาสต่างๆหรือการโยกย้ายอะไรบางอย่างแน่นอนค่ะเราทุกคนไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงนี่แหละมันจะนำพาให้เราไปเจออะไรที่มันคู่ควรกว่านั่นเองค่ะและนี่ก็คือคลิป Random Stone for you นะคะสำหรับหัวข้อคือการเริ่มต้นคุณไม่ว่าคุณจะคิดอะไรก็ตามจะเกิดขึ้นเมื่อเมื่อคุณ พร้อมที่จะเผชิญ และ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ จะนำให้คุณเติบโตนั่นเองค่ะยังไงก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับริสาในการทำคลิปต่อไปกับโปรเจกต์เอ่อ Random Stone for you ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ